สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูขวัญเช่นเดิมนะคะ วันนี้ครูขวัญจะชวนเด็กๆ มาเรียนรู้เนื้อหาหลักภาษาไทยกัน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะเด็กๆ วันนี้ครูขวัญจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้เรื่องประโยคเพื่อการสื่อสารกันนะคะ แต่จะเป็นประโยคเพื่อการสื่อสารอะไรนั้น เราไปติดตามกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ ก่อนอื่นนะคะเด็กๆ มาดูความหมายของประโยคกันนะคะว่าคืออะไร มีส่วนประกอบของประโยคอะไรกันบ้างนะคะ และชนิดของประโยคเพื่อการสื่อสารนะคะ ว่ามีประโยคอะไรกันบ้างนะคะ เด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะเด็กๆ เด็กๆ มาดูความหมายของคำว่าประโยคคืออะไรกันก่อนนะคะ ประโยคคือคำหรือกลุ่มคำที่นำมาเรียบเรียง แล้วได้ใจความสมบูรณ์ว่าใครหรือสิ่งใดทำกิริยาอาการอย่างไรนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ มาดูส่วนประกอบของประโยคกันนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง ส่วนประกอบของประโยค ประโยคทุกชนิดประกอบด้วยสองส่วนคือ ภาคประธานและภาคแสดง ภาคประธานประกอบด้วยประธานคือ ผู้กระทำหรือผู้แสดงอาการ ซึ่งเป็นคำนามหรือสรรพนามนะคะเด็กๆ ภาคแสดงประกอบด้วยกิริยาและกรรม กิริยาเป็นส่วนที่แสดงอาการหรือการกระทำของประธานในประโยค ส่วนกรรมคือผู้ถูกกระทำนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ มาดูรูปแบบของประโยคประกอบด้วย ประธาน กริยา หรือบางประโยคประกอบไปด้วย ประธาน กริยา กรรม นะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ ครูขวัญมีตัวอย่างประโยคมาให้เด็กๆได้ดูกัน ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ ครูขวัญจะยกตัวอย่างประโยคในรูปแบบประโยคนี้นะคะ ประธาน กริยา นะคะเด็กๆ มาดูประโยคที่หนึ่งกันเลยค่ะ ประโยคที่1นะคะ อารี นอนหลับ เด็กๆดูนะคะว่าคำว่าอารี เป็นคำอะไรคะ ใช่แล้วค่ะคำว่าอารี เป็นคำนาม แต่ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคนะคะ ส่วนคำว่านอนหลับ เป็นคำอะไรคะเด็กๆคำว่านอนหลับ เป็นคำกริยาค่ะทำหน้าที่กริยาของประโยคนะคะเด็กๆ ประโยคที่2นะคะเด็กๆ นกบิน เด็กๆดูนะคะว่าคำว่านกเป็นคำนาม แต่ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคค่ะ ส่วนคำว่าบินเป็นคำกริยานะคะ เป็นการแสดงการกระทำของนก จึงทำหน้าที่เป็นกริยาของประโยคนะคะเด็กๆ ประโยคที่3นะคะ ฝนตก เด็กๆดูนะคะคำว่าฝนเป็นคำอะไรคะ ถูกต้องค่ะ เป็นคำนาม ซึ่งทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคค่ะ ส่วนคำว่าตกเป็นคำกริยาทำหน้าที่เป็นกริยาของประโยคนะคะ ค่ะเด็กๆ พอเข้าใจคำว่า ประธาน กริยากันแล้วนะคะ ที่ประกอบการเป็นรูปแบบของประโยค เดี๋ยวเด็กๆไปดูกันต่อนะคะ ในรูปแบบของประโยค ประธาน กริยา กรรม กันต่อเลยนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ มาดูในรูปแบบของประโยคต่อมานะคะ ประธาน กริยา กรรม มาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ประโยคที่1ค่ะ พ่อตอกตะปู เด็กๆคิดว่าในประโยคนี้คำใดทำหน้าที่เป็นประธานคะ ใช่แล้วค่ะคำว่าพ่อนั่นเองค่ะทำหน้าที่เป็นประธานนะคะคำว่าตอกเป็นกริยาค่ะ ซึ่งแสดงหน้าที่ของกริยาในประโยคนี้นะคะ แล้วก็คำว่าตะปู เป็นคำนามนะคะทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคนั่นเองค่ะเด็กๆ ประโยคที่2นะคะ เขาทอดปลาทู เด็กๆมาดูคำว่าเขา คำว่าเขาซึ่งเป็นคำสรรพนาม แต่ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคนะคะ ส่วนคำว่าทอดเป็นคำกริยาของประโยคค่ะ และสุดท้ายนะคะคำว่าปลาทู เป็นคำนามนะคะเด็กๆ แต่ทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคนั่นเองค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ เด็กๆพอจะเข้าใจมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ มาดูประโยคที่3กันเลยค่ะ แมวตะครุบเหยื่อ ค่ะเด็กๆ แมวตัวนี้ทำหน้าที่เป็นอะไรคะ ค่ะ เป็นประธานของประโยคนั่นเองค่ะ ส่วนคำว่าตะครุบนะคะ ตะครุบเป็นคำกริยาซึ่งแสดงอาการของแมวตัวนี้นะคะ เป็นการแสดงอาการของประโยคนี้ค่ะ และสุดท้ายคำว่าเหยื่อ โดนแมวตะครุบ แล้วทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคนั่นเองค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ การแยกประธาน กริยา และกรรม ในแต่ละประโยคนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ มาดูกันต่อเลยนะคะว่าประโยคที่สมบูรณ์ประกอบไปด้วยอะไรกันบ้างนะคะ ไปติดตามกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ ประโยคที่สมบูรณ์นะคะ ใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร แต่เด็กๆหลายคนจะสงสัยว่าครูขวัญคะ จะต้องมีครบทั้ง5คำนี้เลยหรือไม่คะ ไม่จำเป็นเลยค่ะเด็กๆ บางครั้งมีแค่คำว่า ใคร ทำอะไร ก็ทำความเข้าใจกับสิ่งตรงนั้นได้เช่นกันนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ มาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะว่าเป็นประโยคที่สมบูรณ์กันไหมเอ่ย มาดูกันนะคะเด็กๆ ประโยคนี้ว่า ป้า ทานข้าว เด็กๆดูนะคะว่าประโยคนี้นะคะคำว่า ป้า ป้าคือใคร กำลังทำอะไรคะ ทานข้าวค่ะ ค่ะเด็กๆ เข้าใจรูปของประโยคที่สมบูรณ์กันแล้วนะคะ แต่ถ้าเราจะให้ประโยคนี้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะ เราสามารถใส่ข้อความลงไปได้ค่ะ เป็น ป้า ทานข้าวที่โรงอาหารเมื่อเช้านี้ เด็กๆมาดูกันนะคะว่า ใคร ใครคือป้า เช่นเดิมค่ะ ทำอะไร ก็คือทานข้าวค่ะ เท่านี้ก็เข้าใจนะคะ แต่ถ้าเราต้องการให้มีความชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ เราก็ใส่เพิ่มเข้าไปว่าใครทำอะไร ที่ไหน ก็คือ ป้าทานข้าวที่โรงอาหารนั่นเองค่ะ เมื่อไหร่คะ ก็คือเมื่อเช้านี้เห็นไหมคะเด็กๆ ก็จะได้ประโยคที่ชัดเจน และสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะเด็กๆ เป็น ป้าทานข้าวที่โรงอาหารเมื่อเช้านี้
ค่ะเด็กๆ เรามาดูประโยคเพื่อการสื่อสารกันในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กันนะคะว่ามีประโยคอะไรกันบ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
1. ประโยคบอกเล่า 2. ประโยคปฏิเสธ 3. ประโยคคำถาม 4. ประโยคขอร้อง 5. ประโยคคำสั่ง และ 6 นะคะเด็กๆ ประโยคแสดงความต้องการค่ะ ค่ะเด็กๆ แต่วันนี้ครูขวัญจะสอนเพียงแค่ประโยคบอกเล่ากันก่อนนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เด็กๆมาดูความหมายของประโยคบอกเล่ากันก่อนเลยค่ะ ค่ะ ประโยคบอกเล่า ประโยคบอกเล่าคือ ประโยคที่บอกเล่าเรื่องราว เหตุการณ์ การแสดงความคิดเห็น โดยมีใจความของประโยค บอกให้ทราบว่า ใคร ทำอะไร ที่ไหน อย่างไร เพื่อสื่อสารเรื่องราว ให้ผู้อื่นเข้าใจนะคะเด็กๆ
ค่ะเด็กๆ เด็กๆ ได้รู้ความหมายของประโยคบอกเล่ากันไปแล้วนะคะ ครูขวัญจะพาเด็กๆ มาดูตัวอย่างประโยคบอกเล่ากันนะคะ ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้วไปดูประโยคที่หนึ่งกันเลยค่ะ
ประโยคที่หนึ่งนะคะ นกเงือกเป็นสัตว์สงวน ค่ะเด็กๆ ดูนะคะว่านกเงือกเป็นใครนะคะ ค่ะ นกเงือกเป็นสัตว์สงวนนั่นเองค่ะเด็กๆ ประโยคที่สองนะคะ คุณครูสอนหนังสือ ค่ะเด็กๆ คุณครูทำอะไรคะ ค่ะ คุณครูสอนหนังสือนะคะเด็กๆ ประโยคที่3นะคะ นักเรียนเข้าแถวเคารพธงชาติ ค่ะเด็กๆ ทราบไหมคะว่า นักเรียนกำลังทำอะไรคะ ค่ะ นักเรียนเข้าแถวเคารพธงชาตินั่นเองค่ะเด็กๆ ประโยคที่ 4 นะคะ ชาวต่างชาติชอบรสชาติอาหารไทย ค่ะเด็กๆ ซึ่งประโยคนี้ก็ทำให้เราทราบนะคะว่า ชาวต่างชาติรู้สึกอย่างไร ชอบอะไรนะคะเด็กๆ ค่ะ ชาวต่างชาติชอบรสชาติอาหารไทยนั่นเองค่ะ ประโยคที่ 5 นะคะ คุณแม่ไปตลาด ค่ะเด็กๆ ประโยคนี้ก็ทำให้เราทราบว่า คุณแม่ไปไหนคะ คุณแม่ไปตลาดนั่นเองค่ะ ประโยคที่ 6 นะคะ เธอเปิดหนังสืออย่างทนุถนอม ค่ะเด็กๆ แสดงว่า เธอเป็นผู้รักการอ่านมากนะคะ ทำให้เราทราบว่า เขาใช้หนังสืออย่างไร ทำไมถึงต้องทนุถนอมนะคะ เธอเปิดหนังสืออย่างทนุถนอมค่ะเด็กๆ ประโยคที่ 7 นะคะ บ้านหลังนั้นอยู่ใกล้สวนสาธารณะ ค่ะ ประโยคนี้ทำให้เราทราบว่า บ้านหลังนั้นอยู่ติดกับอะไรคะเด็กๆ ค่ะ บ้านหลังนั้นอยู่ใกล้สวนสาธารณะนั่นเองค่ะเด็กๆ ประโยคที่ 8 นะคะ ทุเรียนมีกลิ่นแรง ค่ะ ประโยคนี้ทำให้เราทราบว่าทุเรียนเป็นอย่างไรคะ ค่ะ ทุเรียนมีกลิ่นแรง ประโยคที่ 9 นะคะเด็กๆ คุณพ่อรดน้ำต้นไม้ในสวน ค่ะ ประโยคนี้ทำให้เราทราบว่า คุณพ่อทำอะไรคะเด็กๆ ค่ะ คุณพ่อรดน้ำต้นไม้ในสวนนั่นเองค่ะเด็กๆ ประโยคที่ 10 กันแล้วนะคะเด็กๆ ประโยคสุดท้ายกันแล้วค่ะ ฉันจะไปโรงเรียนกับเธอ ค่ะเด็กๆ ในประโยคนี้นะคะทำให้เราทราบว่า ฉันจะไปที่ไหนกับเธอนั่นเองค่ะเด็กๆ ฉันจะไปโรงเรียนกับเธอค่ะ
ค่ะเด็กๆ เด็กๆ ได้ทราบถึงตัวอย่างประโยคบอกเล่ากันไปแล้วนะคะ เด็กๆ สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเรากันได้นะคะ
ค่ะเด็กๆ ครูขวัญจะมาสรุปความหมายของประโยคบอกเล่ากันอีกครั้งนะคะ ประโยคบอกเล่า ประโยคบอกเล่าคือ ประโยคที่บอกเล่าเรื่องราว เหตุการณ์ การแสดงความคิดเห็น โดยมีใจความของประโยค บอกให้ทราบว่า ใคร ทำอะไร ที่ไหน อย่างไร นะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ ช่วงต่อมานะคะ ช่วงฝึกคิดฝึกตอบคำถามกันนะคะเด็กๆ มาดูกติกากันก่อนเลยนะคะ ให้เด็กๆใส่เครื่องหมายถูกหลังประโยคบอกเล่า และเครื่องหมายผิดหลังประโยคที่ไม่ใช่ประโยคบอกเล่ากันนะคะ ค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปเริ่มกันเลยค่ะ ข้อที่1นะคะ สมาชิกกลุ่มมดแดงมีน้ำใจ เด็กๆคิดว่าประโยคนี้เป็นประโยคบอกเล่าหรือไม่คะ ครูขวัญจับเวลาค่ะ
5, 4, 3, 2, 1.
หมดเวลาค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ เลือกอันไหนคะ สมาชิกกลุ่มมดแดงมีน้ำใจถูกต้องค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ประโยคนี้เป็นประโยคบอกเล่านะคะเด็กๆ ข้อ2นะคะเด็กๆ นักกีฬาได้รับเหรียญทอง เด็กๆคิดว่าเป็นประโยคบอกเล่าหรือไม่คะ คุณครูขวัญจับเวลาค่ะ
5, 4, 3, 2, 1.
หมดเวลาค่ะเด็กๆ นักกีฬาได้รับเหรียญทองเป็นประโยคบอกเล่าค่ะ ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลยนะคะเด็กๆ ไปดูข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อที่3นะคะเด็กๆ โรคโควิด-19 หรือโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา เด็กๆคิดว่าเป็นข้อความหรือประโยคบอกเล่าคะ คุณครูขวัญจับเวลาค่ะ
5, 4, 3, 2, 1.
หมดเวลาค่ะเด็กๆ โรคโควิด-19 หรือโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาไม่ถูกต้องนะคะ ข้อนี้ไม่เป็นประโยคบอกเล่าค่ะ ข้อความนี้เป็นเพียงกลุ่มคำเท่านั้นนะคะเด็กๆ ข้อที่ 4 นะคะเด็กๆ ทำไมคุณชอบไปเที่ยว เด็กๆคิดว่าเป็นประโยคบอกเล่าหรือไม่คะ คุณครูขวัญจับเวลาค่ะ
Cinco, cuatro, tres, dos, uno.
หมดเวลาค่ะเด็กๆ ไม่เป็นประโยคบอกเล่านะคะ เป็นประโยคคำถามนั่นเองค่ะ เด็กๆจะได้เรียนในคลิปต่อไปนะคะ ข้อที่ 5 นะคะเด็กๆ เวหาฝันว่าบินอยู่บนท้องฟ้า เด็กๆคิดว่าเป็นประโยคบอกเล่าหรือไม่คะ คุณครูขวัญจับเวลาค่ะ
Cinco, cuatro, tres, dos, uno.
หมดเวลาค่ะเด็กๆ ข้อนี้นะคะ เวหาฝันว่าบินอยู่บนท้องฟ้า ถูกต้องค่ะ เป็นประโยคบอกเล่านะคะเด็กๆ ข้อที่ 6 นะคะ การไหว้เป็นวัฒนธรรมไทย เด็กๆคิดว่าเป็นประโยคบอกเล่าหรือไม่คะ คุณครูขวัญจับเวลาค่ะ
Cinco, cuatro, tres, dos, uno.
หมดเวลาค่ะเด็กๆ การไหว้เป็นวัฒนธรรมไทยถูกต้องค่ะ เป็นประโยคบอกเล่านะคะเด็กๆ ข้อ 7 นะคะเด็กๆ ยายทองขายดอกไม้ให้ใคร เด็กๆคิดว่าเป็นประโยคบอกเล่าหรือไม่คะ คุณครูขวัญจับเวลาค่ะ
Cinco, cuatro, tres, dos, uno.
หมดเวลา ยายทองขายดอกไม้ให้ใคร ไม่เป็นประโยคบอกเล่านะคะเด็กๆ ข้อนี้เป็นประโยคคำถามนะคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ เด็กๆตอบถูกกันทุกข้อไหมคะ ถ้าตอบถูก 7 ข้อเลย เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ
ค่ะเด็กๆ สุดท้ายกันแล้วนะคะ เด็กๆ ได้เรียนรู้เรื่องประโยคบอกเล่ากันไปแล้ว ถ้าเด็กๆ ไม่เข้าใจสามารถกลับไปดูคลิปวิดีโอใหม่กันได้นะคะ หรืออ่านในหนังสือภาษาพาที ในหน้า 185 นะคะเด็กๆ หรือสามารถโหลดใบความรู้และใบกิจกรรมทำทบทวนกันนะคะเด็กๆ วันนี้ครูขวัญไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย